สวัสดีค่ะ มีพบกับหนูในช่องสองตัวบาท ชาแนล มื้อนี้คู่หูหนูป่วยเด้อค่ะ ก็เลยมากินคนเดียวค่ะ มื้อนี้ก็สิกินเป็นผลไม้ดองแล้วก็ผลไม้สดนะคะก็สิมีบักขาม บักขามดองค่ะ แล้วก็บักม่วงสด แล้วก็บักม่วงดอง แล้วก็บักแซวค่ะ คนไทยเอิ้นบักกอกน้ำดองนี่แหละค่ะ แล้วก็บักม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ แล้วก็มันสิเป็นนั่นบักข่อไหมค่ะ เป็นบัก บักข่อค่ะ น้ำนี่ดำอำมหิตมากเลยค่ะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มของเราค่ะ แม่ครัวเฮ็ดให้ แม่ครัวกับตากล้องคนเดียวกันค่ะ เฮากะมาแซ่บๆนัวๆนำกันเลยค่ะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะหนูก็สิกินเป็นบักม่วงสด นี่ส้มอมเปรี้ยวค่ะ น้ำจิ้มก็สิหวานๆมันเผ็ดจักหน่อย อันนี้บักข่อไปต่อยเองนะคะนี่ ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ไปเกาะกิ่งห่างเบิด <laughs> แล้วบัดนี้ก็สิเป็นบักขาม มีมือปริศนามากินนำค่ะ อดใจบ่ไหวจั่งซี้ บักขามดองก็สิเป็นหวานๆเด้อค่ะ อืม ดองหรือแช่อิ่มมุ้ย มื้อนี้ก็แดดร้อนร้อนเด้อค่ะ ปกติว่าสิไปเก็บบักขามแต่ว่าแดดร้อนโพด เสียงมันก็สิมืดไปหน่อยนะคะ มีคนย่างผ่าน ต่อไปเราก็สิลองเป็นบักม่วงดองค่ะ เห็นบ่ หนูก็อธิบายอธิบายบ่ถูกมันก็เป็นรสชาติบักม่วงดองล่ะค่ะ แต่ส่วนตัวนี่หนูมักแบบผลไม้สดมากกว่าค่ะ มือกล้องรอบ่ไหวแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นเหงาๆค่ะ คู่หูบ่อยู่ บรรยากาศเปลี่ยนมันก็เลยบ่สำบายค่ะ ก็ฝากทุกคนดูแลเจ้าของเด้อค่ะ พอดีว่าหนูหุ่นแบบอวบๆอ้วนๆนิดหน่อยมันก็เลยแบบร่างกายแข็งแรงดีค่ะ จ่อยเกินไปมันก็บ่ดีค่ะ ต่อไปเรากินบักแซวค่ะ บักแซวชิมนิดนึง มันก็จะเป็น อธิบายบ่ถูกค่ะ กินอีกคำก่อน <laughs> มันเป็นเหนียวเหนียวเนื้อละเอียดละเอียดข้างใน รสชาติก็สิหวานหวานค่ะ <coughs> เสียงรถผ่านค่ะ ในมัน <laughs> บักข้อค่ะ บักข้อสดๆ เก็บมาจากต้นส้มๆค่ะ บักม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ อันข้างในมันไหมค่ะ ขมๆดอก เห็นบ่ เก็บมาหน้าบ้านค่ะ เห็นผลไม้ผ่านตาบ่ได้ <laughs> น้ำจิ้มนี่นัวปลาแดกคักค่ะ <laughs> หนูว่าแม่นแม่ครัวใส่ให้หนูครึ่งครึ่งอั่นขวดพู้นล่ะค่ะนี่เบิ่ง มีแต่น้ำปลาแดกเฮ็ดดำดำอำมหิตอยู่ค่ะ <laughs> ใส่เลย ตักสดค่ะ อืม อืม บักม่วงสดค่ะ อืม มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อค่ะ ทุกคน หนูมีหยังสิบอกให้ฟัง อันที่จริงหนูกินเจอยู่เด้อค่ะ กินตั้งแต่สามมื้อที่แล้วแล้ว มื้อแรกหนูกินเจมันเป็นวันพุธเนาะค่ะ หนูไปสอบ หนูบ่ได้กินข้าวไป หนูจะกินข้าวนำหมู่ก็บ่ได้บัดนี้ หิวว่าซั่น มากินอยู่บ้าน อยู่บ้านก็บ่มีหยังกินค่ะ ต้องยามแลงพู้น กว่าหนูสิได้ไปกินหนูก็ซื้อนมกล่องหนึ่ง ข้าวก็บ่ได้กิน มันบ่มีกับค่ะ บ่เลยบ่รู้สิกินกับอิหยัง บัดนี้หนูก็ไปเหมาผักอยู่ตลาดมาเลยค่ะ ถุงบักใหญ่หนึ่ง เป็นเที่ยแรกค่ะที่หนูไปตลาดแล้วหนูซื้อผัก ผักล้วนๆเป็นร้อยค่ะ แล้วก็ซื้อขนมไปเหมาขนมในโลตัสพวกสแน็คแจ็คเจแม่นจ้ะ <laughs> กับบันบันนั่นเจแหม บ่ไหวค่ะ แต่ว่ากินมาเรื่อยๆก็โอเคเด้อค่ะ แต่ว่าหนูบ่ได้กินเนื้อมานี่ หนูรู้สึกว่าร่างกายหนูเป็นซูบๆผอมๆ แต่ก็บ่ผอมดอกค่ะ เพราะว่าหนูกินข้าวมื้อละห้าคาบพู้น หนูก็สิผัดผัก ซื้อพวกอั่นซอสเห็ดหอมมาแหมค่ะ กับวุ้นเส้น แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือพวกนี้ค่ะ ปรุง กินนั่นเจว่าสิผอมหั้นนะ หนูกินข้าวแบบเที่ยงคืนหนูก็หิวจั่งซี้ หนูก็ลุกขึ้นมาผัดผักกิน มื้อเช้านี้ไปซื้อผลไม้หนูก็ไปซื้ออั่นขนมเจมา อันนี้คือกินไปก่อนค่ะ เพื่อการถ่ายคลิปเราก็ต้องกินแบบมีเครื่องปรุงนิดนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเบื่อกัน บักม่วงอีกแล้วค่ะ อืม
สนุก
บักข้อมีแต่หน่วยใหญ่เลยค่ะ ไปต่อยเอง แดดก็ร้อนร้อน ว่าแดดร้อนทางพู้นมีฟ้าครึ้มมาอีกแล้วค่ะ จักเป็นอิหยังบรรยากาศบ้านเรานี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อไปก็สิเป็นบักข้อเนาะค่ะ หนูแกะเองหน่อยหนึ่ง เห็นบ่เห็นบ่ นี่ล่ะค่ะ คนเฮ็ดน้ำจิ้มแบบดำอำมหิตอีหลีค่ะ ดำน้ำปลาแดกไหมค่ะ มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อค่ะ อื ม แมงวันนี่ก็ดี สม <laughs> สมค่ะ กินอยู่ปากหวานอยู่ตาพุ่นค่ะ ปกติคนกินส้มนี่สิแบบเฮ็ดหน้าตากว่านี้ค่ะ แต่ว่า โอ๊ย คนบ่กินส้มตั่วเนาะ <laughs> คนกินส้มบ่ได้แหมค่ะ สิแบบตาหวานกว่าหนูเยอะเลยค่ะ คือจั่งตากล้องนี่ค่ะ ทั้งกินทั้งตาหวาน <laughs> หนูก็กินธรรมดาค่ะ ก่อนสิกินบักส้มนี่เด้อค่ะ แนะนำให้กินข้าวรองท้องไว้ก่อน บ่ซั้นมันก็สิแสบท้อง บ้านเราเอิ้นสวายท้องค่ะ บักค้อสดสดจากต้นนี่ค่ะ อย่างแซ่บเลย มันสิส้มแบบธรรมชาติส้มแบบสดสดเลยเนาะ มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อค่ะ เบิ่ง โอ้ย น้ำเหี่ย น้ำเหี่ย มะม่วงอีกสักรอบสิ <laughs> อันที่จริงแซ่บทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนมักกินของสดไงค่ะ แล้วก็มักกินมะขามนำ บักขามนี่กินเล่นๆแบบบ่จิ้มก็ได้ค่ะ มันหวาน อันนี้ก็ซื้อมาจากหน้าร้านโอกีค่ะ ก็สิร้านผลไม้สดของคุณแม่อิหยังนี่ล่ะค่ะ ไปอุดหนุนกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะคะกะสิไปกินต่อกับตากล้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ